สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วนะคะ นางธัญลักษณ์จริยะเลือพงศ์นะคะ มาจากชุมชนบ้านขนนค่ะ หมู่บ้านวัฒนธรรมถลาง ค่ะ วันนี้นำเสนอเมนู ส้มตำถลางค่ะ ส้มตำถลางเนี่ยเป็น อาหารว่าอาหารของคนโบราณนะคะ ตั้งแต่เขาเรียกว่า สมัยสงครามสงครามเก้าทัพค่ะ ค่ะ เอ่อ ส้มตำส้มตำถลางเนี่ย เราจะมี จุดเด่นคือใส่พริกไทยดำกับ กะปินะคะ กะปิหรือว่าคนภูเก็ตเรียกว่าเคยนะคะ เคยที่ทำมาจากตัวกุ้ง ซึ่งไม่ได้มีการใส่แป้งหรือว่าใส่หัวมันอะไรที่เขาว่ากันนะคะ เราเคยจริงๆแล้วเราหมักไว้อะค่ะ ค่ะ ถ้าจะบอกว่า เคล็ดลับของการ ตำส้มตำถลางเนี่ย มีอะไรบ้าง หนึ่ง เคยอ่ะต้องอร่อย บางบางเจ้าเนี่ยเคยมันเหม็นนะคะ อ่าแต่อันนี้เคยนี่หอมอร่อยนะคะ เคย เอ่อเคยนี่เราทำได้หลายอย่าง ตำน้ำพริกกะปิ ตำน้ำพริกเคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ออกรสชาติ ซึ่งในส้มตำถลางเนี่ยเราจะไม่ใส่เราจะไม่ใช้น้ำปลา เราจะใช้เคย เพราะว่าคนสมัยโบราณเนี่ยเขารู้จักเคย เขาทำเคย ทานมานานมากๆนะคะ เราจะไม่มีน้ำปลา เกลือก็ไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นความเค็มเนี่ยจะได้มาจากเคย ซึ่งเคยที่ทำเนี่ย ต้องอร่อยนะคะ จะเป็นตัวชูรสได้ดีเลยค่ะ แล้วเอ่อ ชูรสอีกมันหลายอย่างนะคะ เรื่องเรื่องเส้น เมื่อกี้เมื่อกี้นักศึกษาถามว่า อาจารย์ทำไมเส้นของอาจารย์มันเด้ง ก็เลยบอกว่าขูดแล้วแช่น้ำนะคะ แช่น้ำอุณหภูมิปกติ แช่ไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้นแล้วก็เอาให้ให้ใส่ตะกร้าที่เป็นตะแกรง ให้มันสกน้ำ พอสกน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ อันนี้มีหลายคน นักเรียนถามว่า ถ้าเราขายไม่หมดแล้ววิธีเก็บเก็บยังไง อ่า ก็ได้แนะนำไปแล้วว่า เนี่ยเอามาล้างสักทีหนึ่ง การล้างหรือการแช่น้ำเนี่ยทำให้ยางมันหมด พอทำให้ยางหมดอ่ะ เอ่อเส้นมะละกอมันก็จะเหนียวค่ะ มันก็จะเด้งดึงเลยค่ะ มันจะไม่ทำให้เหนียว ถ้าเป็นยางเนี่ยมันจะทำให้เหนียวนะคะ ค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ นอกจากเมนูส้มตำถลางแล้วนะคะ มีขนมคู มีขนมครก มีการจักสานจากใบมะพร้าว จักสานเป็นรูป เอ่อ ตั๊กแตน รูปตะกร้อ รูปปลาตะเพียนนะคะ เอ่อ ผู้ที่ไปชมเนี่ยจะได้พบกับ คุณยายคุณตาที่มีอายุ หก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ก็ยังมีในชุมชนบ้านแขลงนะคะ เชิญชวนนะคะ เชิญชวนให้ไป ถ้าใครสนใจที่จะไปก็ เอ่อ โทรหากันได้นะคะ เราจะเรื่องค่าเข้าชมเรื่องจำนวนคนที่เข้าก็ โทรได้ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ห้า หก แปด หก สี่ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะพอตำพอตำสามอย่างละเอียดแล้วนะคะ เราแล้วใส่ทิ้งช้างนะคะ ประมาณหนึ่งหยิบมือ น้ำน้ำตาลปี๊บช้อนชาครึ่งเรากะประมาณเอานะคะ จ้ะเรากะประมาณเอา ถ้าทานหวานใส่เยอะกว่านี้ได้นะ ช้อนช้อน ไม่ทัพพีอะที่เดี๋ยวหนูเอามาทัพพีอะทัพพีหนูเอามา ทัพพีทัพพีแล้วก็กะปิก็ช้อนชาครึ่งนะคะ ไม่ต้องค่ะ ใช้ได้เลยเนี่ยกะปิเราใส่ให้เกินได้เลยนะคะ แต่ประมาณนี้ กะปิอะไรคะกะปิหอม กะปิน้ำพริกค่ะ น้ำมะนาว ถ้าเราทานเปรี้ยวเราใส่สองช้อนครึ่ง ถ้าทานไม่เปรี้ยวใส่สองช้อนนะคะ ใส่สองช้อน ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรายีให้เข้าเครื่องเลยค่ะ นะพอเสร็จแล้วพอเรายีเข้าเครื่องเสร็จแล้วเราใส่มะละกอนะคะ ประมาณนี้เลยกับประมาณจานหนึ่งเราใส่สักนิดก็ได้
ก็ตามตามตาม
ตำให้เส้นนัวเลยค่ะ
ใบชะพู
ชะพลู
เอ่อ
ค่ะ
อะไรผักบุ้ง ใบมันสำปะหลังอ่อน
อ๋อค่ะยังไม่เคยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลอง
เอาค่ะ
ๆอันนี้เก็บมาแล้วแต่ลืมอ้าว
แล้วต้องโรยทิ้งช้างที่ทอดหรือเปล่าคะ โรยค่ะ
โรยค่ะ
โอ้มันง่ายกว่ามันมันมันง่ายกว่าไอ้ส้มตำนู่น
เดี๋ยวโรยโรยไปทิ้งช้างก่อน อ่า อ่า นี่ค่ะโอ
ได้แล้ว
เคเสร็จแล้วค่ะ